สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกจะไปไหนคะ ว้าวแล้วโอเคไหมเออเหรอคะ คุณยายมาแล้วนะคุณยายมาน้องแล้วนะ วันนี้ลูกจะไปไหน วันนี้ลูกจะไปไหนคะ ลูกจะไปซื้อของ สวัสดีค่ะทุกๆคน เอย่ามาแล้ว ใช่ค่ะ เอย่าจะไปไหนนะวันนี้นะ เอย่าขับรถบึ้งบึ้งให้ mommy นั่งได้ไหมคะ เอย่าขับได้ไหมคะ ขับให้ mommy นั่งได้ไหมคะ โอเคไหม โอเคเลยเหรอ ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ อืม โอเคนะคะ อืม